สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระการเมืองครับ วันนี้สาระการเมืองเสนอ คำที่เป็นเหมือนวิถีชีวิตของชาวใต้ คือคำว่าไม่รบนายไม่หายจน ท่านผู้ชมครับ ไม่รบนายไม่หายจนเนี่ย มันเป็นระบบคุณค่าหรือความคิดความเชื่อของพี่น้องชาวลิกอ พี่น้องชาว12นักษัตริย์ หรือพี่น้องชาว อาณาจักรตามพรลิงพูดง่ายๆก็คือในคาบสมุทรสยามมาลายูเราเนี่ยแหละครับ กำลังเชื่อหรือมีระบบคุณค่าที่เชื่อว่าไม่รบนายไม่หายจนคำว่านายคือผู้ปกครองครับหรือผู้ปกครองหรืออำนาจรัฐโบราณ ไม่รบนายไม่หายจนจึงเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวเมืองเป็นชาวไร่ชาวนาหรือชาวริมทะเลที่ตั้งอยู่ในคาบสมุทรสยามมาลายูแถบนี้ ใช้วิถีชีวิตที่ตอบโต้ท้าทายคำว่าไม่รบนายก็คือไม่ยอมรับอำนาจนายไม่ยอมรับการใช้อำนาจของผู้ปกครองนายในที่นี้อาจจะมีพฤติกรรมเฉยๆออกจากบรรทัดฐานของการเป็นผู้ปกครองที่ดี อาจจะมีพฤติกรรมการใช้อำนาจของผู้ปกครองในอดีตที่ไม่เป็นไปตามครรลองคลองธรรมของพี่น้องชาว12นักษัตริย์ ประชาชนพลเมืองก็มีลักษณะที่จะท้าทายที่จะตอบโต้ไม่ยอมรับอำนาจ วิถีแบบนี้ท่านผู้ชมครับเป็นวิถีชีวิตที่ถูกผลิตซ้ำ ถูกกระทำถ่ายทอดไปยังคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าให้เป็นวิถีชีวิตที่ไม่ยอมรับพฤติกรรมของคนใช้อำนาจรัฐหรือผู้ปกครองหรือการใช้อำนาจที่ไม่เป็นไปตามครรลองคลองธรรมการใช้อำนาจแบบนี้จึงเป็นกระบวนการปกติเป็นการปฏิบัติการทางอำนาจของชาวบ้านชาวเมืองที่สะท้อนถึงระบบคุณค่าที่เหมือนกับต่อต้าน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ต่อต้านครับจริงๆแล้วคือวิถีชีวิตปกติที่ผู้ปกครองทำกับเขาถ้ากระทำแบบนี้จึงอธิบายว่าไม่รบนายไม่หายจนคำนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สะท้อนและก็มีบทบาทถูกนำมาใช้อธิบายปรากฏการณ์ทางสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่หลังพ.ศ. 2535 เป็นต้นมาจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับจะเห็นว่าพี่น้องชาวปักใต้หรือชาว นครชาวจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยแสดงออกในกระบวนการดำเนินชีวิตของเขา มากเลยนะครับสร้างระบบการเงินสร้างระบบแผนชุมชนทำโน่นทำนี้นำไปสู่ของการพึ่งตนเองเพราะฉะนั้นการไม่รบนายไม่หายจนเนี่ยไม่ใช่ไปจับพลาจับดาบจับปืนหรือใช้ความรุนแรงอย่างเดียวนะครับแต่สร้างกระบวนการดำเนินชีวิตแบบอื่นๆที่ไม่สะท้อนหรือไม่ตรงกับแผนปฏิบัติการโครงการของรัฐหรือราชการในปัจจุบันก็ยังอธิบายในทำนองว่าไม่รบนายไม่หายจนครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ